สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุบุตรคนพอปอไปประจำก็กอผมมาครับ ครับแก้มแรกนี่สิพามาลาบปลาโจกพี่น้อง ได้ปลาโจกมาเนี่ยก็แล่มาเรียบร้อยแล้วจะได้ไปสับลาบครับผม กับแกมแซ่บๆยามมื้อแลง แค่ผมเดี๋ยวไปสับก่อนครับค่อยมาลงมือลาบกันครับผม อ้าวพี่น้อง ล้วนปลาก่อนครับผม เมนูลาบปลาโจกพี่น้อง น้ำจังไรนะ อืม บ่ ใส่เกลือด้วยพี่น้องลงไปรวนน้ำ รสด้วยเกลือสักหน่อย ครับ ผงนัว โอเคพี่น้อง สุกเรียบร้อยเดี๋ยว รอบเย็นค่อยมาปรุงรสกันครับ มาพี่น้องปรุงครับผมไปเนี่ย พริกป่นครับผม ข้าวคั่วครับ นาว น้ำปลาจังน้อยครับผม พอตอนร่วนใส่เกลือครับผงชูรสไปแล้วเด้อพี่น้อง นะชิมรสชาติครับผม เติมชูรสจังหน่อยครับ นาว ขาดเปรี้ยวพี่น้องขาดเปรี้ยว โอเคผมต่อไปใส่ผักกับ นี่เป็นข่าสับด้วยพี่น้อง ข่าสับพริกซอย กระเทียมซอย ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดซอย สะระแหน่ครับผม โอเคผม เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับ มาเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วลาบปลาโจก
โอ้แซ่บครับซีมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บมันนี้กินที่นึง
กับแกล้มยามมื้อแลง
เข้าท่าครับ อืม ลาบปลาผักหลายๆครับ อืมแซ่บด้วยเนาะ
อืม
เนียนดีครับ ฝีมือเจ้า ลาบปลาก็เป็น
อืมใส่ข่าก็แซ่บ อ้าวฝนตกว่ะ
เอ้า
แน่นอนเหรอถ้าบ่มันเอาเหรอ
เหมือนบ้าง
อืม ตกก็ดีแล้วเอา ลงเม็ดน้อยๆ
เดี๋ยวมัน ดาวเทียมกันมันจะตกหนักมั้ง
อืม
โอ้ย นิดเดียว
บ่
พอห้าห้าบ่มีหยังดอก
บ่
อืมซ้ำนี่ล่ะ
เอาลิ้นๆนี่แหละติ
เหมือนซ้ำนี่ล่ะ
เตะ
เออสามเม็ด
ก็ดีกันละ
มันยังกว่าคนอื่น
ผักไผ่
ผักแพรวผักแพรว
ผักไผ่ผักแพรวอันเดียวกันบ่
อืมจังหวะเด้อ
กินกับซุปหน่อไม้แซ่บครับ
อืมอืมนี่แหละ
อืม
ผักแพรว ผมมักจะกินเนาะซุปหน่อไม้เนาะ
อืม
ตำใส่แบบ ปลาแดกแซ่บ
อืมเข้ากันเนาะ
ๆอืมเขา เขาซุปนี่เขาใส่กับขัวมันได้ซุปหน่อไม้เขาใส่
ไอ้บางหม้องใส่ข้าวคั่ว
อืม
หม้องก็ใส่งา
แม่น
อืม
แล้วแต่ สะดวกอันใดเนี่ย
อืม แล้วแต่บางพื้นที่ แต่ว่าบ้านผมบ่ใส่หยังจักแนวแหล้วข้าวคั่วก็บ่ใส่
คร้าน
เขากินมาจั่งซั้นนะ ซุปก็ซุปแบบพริกน้ำปลาผงชูรสปลาแดก
หั่นผักใส่แล้วติ
นำนั่นแหละต้นหอมผักชีก็พอจบ
อยู่บ้านส่วนมากสิคั่วงาใส่
อานั่นแหละครับขั่วงาขั่วหยังใส่
ซุปบักแตงก็มีเดะบักแตงแก่บักแตงซุปแซ่บอยู่
แม่น
ใส่ป่นนำเดะลางหม้อง
อืม
ป่นปลาดุกป่นบักเข็งเทลงไปโอ้แซ่บเข้าท่าเดียว
อืม โอ้ยำถูกบักพริกเผ็ดว่ะ
หิมแล้วติ
<laughs> ใส่ข่านำเด้อข่าก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะ
อืม โอ้งามอยู่เนี่ย ครับครับ
นี่ปลาแม่น้ำบ่น่ะ
หือ
ปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำป่าสัก
เนี่ยนะ มันส่งไอ้ตัวใหญ่เด้หน่อยเนาะ
ใหญ่เด้ เพิ่น แล่แล้วเพิ่นลาบแล้วเพิ่นแบ่งมาให้นะ
อืม
ลาบแล้วเพิ่นแล่แล่แล่แล้วมัน ลาบคือเพิ่นก็เพิ่นก็มามาลาบเดียว กินเอามาให้
แถวนี้บ่ค่อยมีขายนะ ปลา
ปลาปลาสัก
มันเอิ้นชื่อเดียวกันบ่ หรือมีหลายชื่อ
ปลานี่บ่
อืม
ลางบ้านเราเอิ้นปลาโจก
อืม
ลางหม้องก็เอิ้นปลาจอก
อืม
ก็ปลาโจกปลาจอกปลากินหญ้าบ่แม่นบ่หรือว่าอัน
อันเดียวกันบ่กับปลาอิหยังวะ
ปลากินหญ้าบ่
ปลาหยังน้อ ปลาตะเพียนปลาหยัง
อือฮึ บ่คนละพันธุ์
มันพัน
อืม มันได้ตัวใหญ่เลยตัวยาวๆเนาะ
แซ่บอีหลีครับพี่น้องลาบปลา
เกี่ยงมาก่อน
เกียงหัวให้กันเลยครับนี่ครับเดี๋ยวส่ำนี้แหละ
โอ้แซ่บครับ
บรรยากาศดีพร้อมพี่น้องฝนตกโอ้คักอีหลีอืม
แซ่บปลาลาบปลาโจกครับ
เออ แค่ผมแต่ขอบคุณครับขอบคุณผู้ชม มักฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเด้อพี่น้องเด้อ แล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ